ในช่วงหัวค่ำของวันนั้นหมูจึงได้แกล้งอาบน้ำนานๆในตอนที่แม่แสงฉี่ราดอยู่บนเตียงและตะโกนเรียกหมูเท่าไหร่หมูก็ไม่ขานรับทางด้านทองคำพอเห็นว่าแม่เรียกหมูเสียงดังจึงได้เข้าไปดูแม่และเห็นว่าแม่แสงเนี่ยฉี่แตกอยู่บนเตียงนอนตามภาษาคนแก่ที่เดินไม่ได้ซึ่งทองคำเลยอาสาจะเช็ดให้แต่แม่เนี่ยก็ไม่เอาเพราะคงเขินที่ต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงจึงได้พยายามเรียกหาแต่หมูอย่างสุดพลังอีกครั้งทองคำที่ทนเห็นแม่เป็นอย่างนั้นไม่ไหวจึงเดินไปเคาะประตูเรียกหมูที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งภายในห้องน้ำก็พบว่าหมูเนี่ยกำลังแกล้งฉีดน้ำเล่นอยู่ด้วยความสะใจพอเธอเปิดประตูออกมาก็พูดเหน็บใส่ทองคำไปว่าคนที่จะได้รับความรักจากแม่คือตัวเธอคนเดียวเท่านั้นทองคำที่ก็ปากแซบไม่แพ้กันจึงได้บอกไปว่าเขาอาจจะเป็นแค่ลูกเขยแต่คนที่ถูกเก็บมาเลี้ยงให้เป็นคนใช้ส่วนตัวเนี่ยก็คงจะหวังได้ที่นี่อยู่เหมือนกันสินะแต่ตามกฎหมายยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะเธอมันก็แค่ลูกเลี้ยงทำเอาหมูเนี่ยน้ำตาคลอแล้วก็รีบวิ่งไปหาแม่แสงทันทีในเช้าวันต่อมาทองคำได้สอนจริงนะเกี่ยวกับการเปิดน้ำและการดูแลสวนทุเรียนเบื้องต้นและก็ได้สอนจริงนะว่าถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปต้นทุเรียนจะสลัดลูกจนลูกตกลงมาไวจนเสียหายหมดนั่นก็เป็นคำสอนของเสกทำเอาจริงนะไม่พอใจอย่างมากที่ทองคำเนี่ยไม่ว่าจะสอนอะไรก็จะพูดแต่ชื่อเสกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอจริงนะเลยถามทองคำไปว่าเขารักมึงแค่ไหนซึ่งทองคำก็ได้ย้อนกลับไปเจ็บๆว่าเขารักกูเทียบเท่ากับต้นทุเรียนทุกต้นใบทุเรียนทั้งหมดในสวนนี้เลยจริงนะที่อารมณ์เริ่มขึ้นหรือจะด้วยความหึงหวง